สวัสดีครับ วันนี้ช่างเบลได้มีโอกาสมาทำกุญแจ BMW นะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งก็คือว่ารีโมทใช้ไม่ได้แต่ยังสตาร์ทติดอยู่นะครับ อันนี้ช่างเบลจัดการทำให้ใหม่นะครับรีโมทใช้ได้แล้วก็สตาร์ทติดด้วยนะครับเราหลังจากทำเสร็จเรามาลองกันนะครับ มาดูครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดอกใหม่นะครับผมกดล็อกก่อนครับ ล็อก เอาเปิด ครับผม ดอกเก่ากดไม่ได้นะครับ แต่ดอกเก่ายังไขประตูได้อยู่นะครับ ล็อก เปิดครับผม ดูดอกใหม่นะครับ ล็อก เปิดนะครับเปิดโอเคนะครับ ห้องนะครับล็อกเปิดนะครับเรามาลองระบบสตาร์ทกันนะครับผม อันนี้ดอกใหม่นะครับดอกใหม่ที่เราทำให้นะครับลองสตาร์ทดูนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วครับผมดูไมล์วัดรอบครับ ครับใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ดอกใหม่ครับ อันนี้ดอกเก่าลูกค้าก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสตาร์ทติดนะครับ เห็นนะครับผม
ไม่ได้หนูกลัว
ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจทุกชนิดนะครับ ติดต่อช่างเบลได้ที่เบอร์ 0983484739 ขอบคุณครับ